จะพอดี เอาเลยเนาะ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุวรรณครับมื้อนี้เอาที่ลามีโอกาสดีเนาะครับมาส่งผู้โดยสารในแถวศาลายาพอดีเลยแวะเข้ามากินข้าวเที่ยงครับ อาจารย์ซ่าเนาะครับอาจารย์ซ่า JB channel เฮานี่แหละครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็มีอย่างอาจารย์
เข้าค่ายครับ ส้มตำครับโอ้ส้มตำเป็นถาดเลยครับพี่น้อง
ได้ ตำซัว ตำซัวแล้วก็ปลาโกทอดกรอบน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ปลาโกทอดกรอบน้ำแล้วก็ปลาซิ่วปลาสอยกินกับตำซัวพอดี
อยู่ไปซอยครับ
ที่นี่อาจารย์ซ่าเล่าไปทอดไข่มา
ทอดไข่ครับอาหารหลัก
ทอดไข่ครับ ตำซัวมันเข้ากันบ่พี่น้องลองมึง <laughs> นี่แหละครับพัก เอาลงมือเลยครับอาจารย์
อ้าวครับยอด
กินกับอาจารย์ซ่าเจบีพอดีอาจารย์ซ่าเราเป่าสวนครับกับเป่าค่าย อาจารย์บอยเรากับไป
เข้าค่ายครับ
เขาค่ายคือกัน <laughs> เอาสิมึง สิมึงอาจารย์สิมึง นี่มันต้องสี่
เป็นไงเอา
สุดยอดเลยอาจารย์
อืม
กับปลาโกทอดกรอบพี่น้องเอ้ย ตำตัวเผ็ดๆ ผักอาจารย์ผัก ช่างเผ็ดเลยอาจารย์กินได้ปะ
ได้ครับ
ช่างเผ็ดเติบ อากาศดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวครับพี่น้อง
หลังจากเมื่อคืนพานักร้องมาออดิชั่น
งามงามเด้อพี่น้องนักร้องเอ้ย นักร้องก็ได้
<laughs>
ฝากติดตามเนี่ยครับช่องอ่าวที่ลา
พอดี อาจารย์สาแล้วแต่งเพลงใหม่แล้วว่าเขามาฟังนะพี่น้องเอาได้ไปเขามา ม่วนอยู่ครับฝากติดตามเพลงอาจารย์สานำด้วยครับเพลงใหม่ เพลงกับบ่ใหม่ดอกเพลงหนึ่งอาจารย์บอยเพิ่นกำลังเฮ็ดให้อยู่กำลังหานักร้องอยู่
มาครับ โปรไฟล์ แจ๋วครับ คัดเบิ่งๆแล้วล่ะ เหลือ
ผ่านอยู่แม่นบ่
สองท่านครับผม ก็ต้องรอมือ
เพิ่นนัดเขามาอ
แม่นครับมาออดิชั่นสดกับนายห้างจ่าบอยพุ่นล่ะครับ
ติดตามทางช่องใหญ่พุ่นล่ะครับทางช่อง
ครับ
จ่าบอย JB Record Channel พุ่นล่ะครับ เห็นหมู่ผมนี่เป็นในเครือเพิ่นซื้อ โอ้ผักไผ่
เพลงมันสิเลือกคน ครับ มันสิเลือกไผ
ม่วนอยู่ครับม่วนอยู่เพลงใหม่กับม่วนอยู่
ก็รอติดตามเบิ่งครับ
จังคอยติดตามไปได้ อาจารย์สาไป ก็กลับบ้านตัว
บ่ครับบ่
อยู่นี่ไปเรื่อยก่อน
ครับ
คนก็เริ่ม รู้จัก ติดตามอาจารย์หลายแล้วครับ ไปจักร้อยแล้ว
200 200กว่า
ไปหลายกว่าผมยังมันถึง200 <laughs> คอยเป็นคอยไปเอาเปล่าๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ ขอติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ไปเรื่อยๆไปโดนๆ
ของเรา
ครับ ช่วงนี้ก็เข้าใจอยู่ครับสถานการณ์ บ้านเมืองโรคภัยไข้เจ็บ
ว่าแต่มีคนเบิ่งให้ก็ดีใจแล้วเอา <coughs> แนวมักพี่น้องแนวมัก เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นโลดเด้อ
ทีมงานเราครับ ฮักแพงกัน ทีมงานค่าย JB
ก็เริ่มสิมีคน เข้ามาหา คาดว่าคัน โควิดซาก็สิมี แฟนคลับ FC ของ อาจารย์บอยครับอาจารย์ซ่า
ทีมงานเนี่ยครับทีมงานเราเนี่ย
ทีมงาน ทุกคนเนาะ
ครับหลักๆก็คือ
ก็สิมีแวะเข้ามาเยี่ยมยามกันแน่
จ่าบอยครับผู้อยู่ทั้งเบื้องหน้า
ครับ
ทั้งเบื้องหลัง เป็นทั้งผู้ผลักดัน
ช่ วงวันธรรมดาเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ช่วงวันทำงานอาจารย์ซ่าก็สิต้อนรับแขกถ้าหาแท้พูดมา ยามตะเว้นบ่
ครับ
อาจารย์ซ่าเป็นผู้แผนกต้อนรับถ้า
ผมเนี่ยเป็นผู้
ตามอาจารย์เพิ่น เลิกงานจาก ค่ายทหารแล้วมันก็สิแวะเข้ามาค่าย แต่สิมีหยังดีๆเด้อครับอยู่นี่อาจารย์บอยเราวาง พื้นฐานไว้แล้ว ก็สิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ในค่ายนี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างที่เรามีสวนหลักเป็นหลัก เรื่องงามเลย
มีทั้ง ครบครันครับอยู่นี่ สาระความรู้ความบันเทิง
ครับอยู่นี่บัด
ครับ เฮฮา เว้านัวหัวม่วน
แม่น
มีครบครับอยู่นี่
มีครบ ต้องเขา
สังสรรค์ครับบ่
อยาก
ทางนี้นโยบายคือบ่สร้างความเดือดร้อนให้ครับพากันสร้างสรรค์
ม่วนได้สาระได้ความบันเทิง
ครับ
อยากให้เขามาสัมผัสกันเองครับพี่น้อง
ถ้า ผู้ใดเป็น FC ทางสังกัด JB
สิได้
แท้ๆนี่สิรู้ครับ
ครับ ได้ฮู้ว่าอยู่
ครับพวกผม
ค่ายเพิ่นเป็นจังไดกันแน่นะ
อยู่กันแบบพี่แบบน้อง
อยากให้เขามาสัมผัสกันเองนะครับพี่น้อง พุ่นละโควิดซ่าพุ่นละเด้อนี่พากันเว้า <laughs> ก็วัน
จักสิปีได้บ่ล่ะ
เชิญชวนไว้ซื้อดอกคันมีโอกาสจังพากันแวะเข้ามาครับพี่น้อง
ปีนี้ยังไงเฮา
มัน ก็สิมีแนวดีๆอาจารย์
ม่มปีอยู่บ่
<laughs> อยาก เอานี่โดนหนักๆมาตลอดเอาแต่บ่ซีเรียสครับ คนเฮาเกิดมามันต้องสู้พี่น้อง
ตกมาปีนี้ มันคิดอย่างไรครับได้สู้กันทุกคน
บ่แม่นเจอครับ เอาถ้าอาจารย์ซ่าถ้า อาจารย์บอยผู้ใดก็สร้างเจอกันนำกันเป็นคนครับ ได้รับผลกระทบไปนำกันทั่วประเทศ
ต้องได้ อดทนดิ้นรนสู้กันทุกคนครับ
ต้นเอา ถ้ามันผ่านพ้นวิกฤตนี่ไปได้ เราต้องไปเริ่ม นับหนึ่งกันไหมหลังจาก โควิดมันซานะครับเฮ็ดหยังก็จังเฮ็ดตอนนี้เราก็มาระวังเจ้าของเอา ใส่มาใส่ก็ใส่หน้ากาก ใส่แมสไปนำ
ดูแลตัวเจ้าของเด้อครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน safety ความปลอดภัยเจ้าของนำครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเนาะ FC ของไอ้ ทีมงานค่าย JB Record เฮานี่ล่ะ
FC เอาอยู่ เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็มีบ่แม่นบ่ครับ
มีครับมี
โอ้
ผม
แจ๋วตัวกะ
เพิ่นก็เป็นคนอีสานล่ะ เพิ่นไปมีครอบครัวอยู่พุ่นน่ะนะ
อืมครับผม
ที่แรก ก็เป็น FC เพิ่นนั่นล่ะ ทีนี้เพิ่นก็เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลย ตอบกลับมาครับ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ จีกปลาแดกแล้วนี่เอามักจีกปลาแดกอีกแล้ว
แม่นเพิ่นสิอยู่
แซ่บ
ใกล้ไกลอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ไสก็เป็นกำลังใจให้กันได้คือเก่าหั้นล่ะเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับแม่น
กดติดตามกันเบิ่งแยงกันดูแลกัน
คอยดึงกันไป
ครับ
กันซ่ามักว่าขี่ปลาแดก
โอ้บ่ไหวครับยอมแพ้
มื้อนี้ปลาแดกปลาเข็งแล้วพี่น้อง เนื้อแดงจึงครึ่งเลย
โอ้คักขนาด
ดมมือสามมือแล้วผม <laughs> ปลาแดกแม่น้ำมูล หอมดีนะครับมัน โอ้ยบ่ได้อาจารย์เขากินสองคนไม่ขาดเราเห็นให้บักหลายนึง
ขาประจำครับ เจ้าประจำ
กินเล่น กินเล่นไป
ว่าจะเลี้ยวหัวรถเขามาเพิ่นว่าเอาตำหยังมื้อนี้พะนะ
<laughs> หัวใจ
ครับ
ปลาแดกไหม นงขึ้นจมูกเลยพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิท่า กินข้าว เที่ยงกับ จ่าเนาะ แต่ก็บ่ายอะครับแล้วคือเพิ่นคือสิยุ่ง
ช่วงค่ำ
ยุ่งยากภารกิจเพิ่นอยู่มื้อนี้
ก็สิบ่ได้แวะเข้ามาดอกครับเพราะมันเข้ามานี่แล้วผมช่วง ของเอานี่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับช่วง10 โมง 11 โมงเงียบแล้ว มันสิมีช่วงบ่าย 3-4 โมง 5 โมง 6 โมงฮอดทุ่ม 2 ทุ่มพุ่นละบัด ก็สิไปแล่นเอาช่วงนั้น ช่วงนี้มันเงียบอยู่เลยแวะเข้ามาพักผ่อนรถ ไปแล่นก็เปลืองแก๊สซื่อๆพี่น้องบ่มีคนไปจอดก็ไปจอด 2-3 ชั่วโมงก็บ่ได้ออก <laughs> จะรู้ตัว คันผู้ ประกอบอาชีพเดียวกันครับเอาสิฮู้นะ เข้าใจสิฮู้จักเวลา ผักบุ้งอาจารย์ ลงทาง
โอ้ ครับ
แม่ผักบุ้ง
ครับ
มาผักแซ่กับนี่ อิ่มบ่เขา อิ่มบ่
ครับ
จากนั้นที่อาจารย์ใส่แว่นตา พอดไป
11 นาทีกว่า
อ๋อประมาณนั้นนะโอเค เอาสำหรับคลิปนี้เอาสำเนียงเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสดีแวะเข้ามา หาอาจารย์สาวเพิ่น อาจารย์สาวว่ามา ไอ้ฟังเพลงให้แน่ปะนะเขียนแล้วเมื่อวานนี่ล่ะ
<chuckles>
ที่เพิ่นลงในคลิปเพิ่นนั่นแหละเพลงนั่นแหละครับพี่น้อง
รอครับ รอ
รอติดตาม
จ่าบอยครับ รอสิมีเพลงซิงเกิลใหม่ของทางค่ายครับ
ครับ
ถ้าฟังเบิ่งครับ
เริ่ม
จักสิม่วนบ่ม่วนก็อาศัยพี่น้องเรานี่ก็ช่วยผลักดันเป็นกำลังใจให้กันครับผม
เพิ่นทุ่มเทให้ทั้ง ไอ้ห้องอัดแล้วก็สิจังคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ กำลังคัดสรรเฟ้นหานักร้อง
เอาสำเนียงเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สำเนียงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่
สวัสดีครับ
ซอยเป็นกำลังใจ